ศรีเทพ เด็กท้ายซอยแห่งทวารวดี ผู้กลายเป็น playmaker แห่งสุวรรณภูมิ หากเรามองแผนที่ประเทศไทยค่ะ แล้วซูมย้อนเวลากลับไปเมื่อพันกว่าปีก่อน เมืองโบราณศรีเทพ เมืองที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ ดูเผินๆแล้ว ก็ช่างห่างไกลจากเส้นทางการค้าทางทะเลของโลกยุคนั้นเหลือเกิน แต่สิ่งที่น่าพิศวงค่ะ นั่นคือทำไมเมืองที่อยู่ลึกขนาดนี้ กลับดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ควรจะเป็น ในขณะที่เมืองทวารวดีส่วนใหญ่ อย่างคูบัว อู่ทอง ศรีมโหสถ ดงละคร หรือพงตึก ล้วนตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งทะเลเดิม เพื่อรองรับการค้าขายกับต่างแดน ศรีเทพกลับเหมือนเด็กท้ายซอยที่อยู่ลึกเข้าไป แต่เมื่อเราได้สำรวจลึกลงไป จะพบว่าเด็กท้ายซอยคนนี้ไม่ได้อยู่หลังใครเลยแม้แต่น้อย จากมุมมองภูมิศาสตร์ ศรีเทพตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนพอดีเป๊ะ ระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร จากเมืองทวารวดีร่วมสมัยทั้งหลาย และหากนับจากเมืองท่าริมทะเล ไม่ว่าจะฝั่งอันดามัน หรือทะเลจีนใต้ ศรีเทพก็อยู่ในระยะเอื้อมถึงเท่าๆกัน นั่นหมายความว่าศรีเทพอาจไม่ได้เป็นเพียงเมืองในหุบเขา แต่เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงของภูมิภาค หรือ playmaker แห่งสุวรรณภูมิ ที่คอยขับเคลื่อนเส้นทางการค้าและวัฒนธรรมของทั้งคาบสมุทรนี้ เส้นทางการค้าข้ามคาบสมุทรในอดีตเผยให้เห็นว่าศรีเทพตั้งอยู่บนแลนบริดจ์โบราณ สายสำคัญที่สุดสายหนึ่ง นั่นคือสายปะโคแห่งพม่า จนถึงเว้แห่งเวียดนาม ที่เชื่อมฝั่งมหาสมุทรอินเดียเข้ากับทะเลจีนใต้ เป็นสะพานทองของการแลกเปลี่ยนระหว่างตะวันตกและตะวันออก และสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนว่าเส้นทางโบราณสายปะโคเวไม่ได้เป็นเพียงสมมติฐานทางภูมิศาสตร์ นั่นคือร่องรอยของเมืองและชุมชนโบราณจำนวนมากที่เรียงรายอยู่ตลอดแนวเส้นทางนี้ ซึ่งพบว่าตั้งแต่แนวข้ามพม่าเข้าสู่ไทยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีเมืองโบราณที่ต่อเนื่อง ราวเครือไข่มุกแห่งกาลเวลา และเมื่อเดินทางลงมาถึงปลายเส้นทางในภาคกลาง ก็พบกับศรีเทพยืนตระหง่าน เป็นเมืองปักหลักปิดท้าย ก่อนที่ถนนโบราณสายนี้จะไต่ขึ้นสู่ที่ราบสูงโคราช ผ่านช่องสำราญ ลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ขึ้นไปในแดนอีสาน แนวเส้นทางพะโคเวก็ยังคงดำเนินต่อ พร้อมด้วยชุมชนโบราณหนาแน่นริมฝั่งแม่น้ำมูล โดยเฉพาะตอนเหนือของลำน้ำ นี่คือแนวที่สะท้อนการใช้งานจริงของเส้นทางการค้าโบราณ และในบรรดาเมืองทั้งหมดนั้น เมืองเสมาที่โคราชก็อยู่ห่างจากเส้นทางนี้เพียงไม่กี่สิบกิโลเมตรเท่านั้น ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่คือภาพของโครงข่ายอารยธรรมสุวรรณภูมิ ที่มีศรีเทพเป็นหัวใจกลางเส้นทาง คอยเชื่อมจากมหาสมุทรอินเดียไปยังทะเลจีนใต้ จากพะโคแห่งพม่า สู่เว้แห่งเวียดนาม